สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ ช่วงนี้ยังอยู่ในรายการเที่ยวและกินทั่วไทยไปกับคุณรตีนะคะ วันนี้คุณรตีจะพาเดินทางไปยังสนามบินนานาชาติอู่ตะเภาพัทยาระยองนะคะ ซึ่งการเดินทางคราวนี้เราจะเริ่มต้นจากถนนสุขุมวิทที่เรียกว่าแยกเจ มุ่งหน้าไปทางอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี เดี๋ยวเดินทางไปยังไงบ้าง ตามพวกเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
การเดินทางของพวกเราเริ่มต้นแล้วนะคะ ขับรถออกมาจากบ้านค่ะ ตอนนี้ก็ขับตามถนนสุขุมวิทหรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลข3ไปเรื่อยๆนะคะ มุ่งหน้าไปทางอำเภอสัตหีบ เดี๋ยวตามพวกเราไปค่ะว่าพวกเราจะขับรถไปถึงไหนกันนะคะ เราขับตามถนนสุขุมวิทหรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลข3มุ่งหน้าไปทางอำเภอสัตหีบนะคะ ขับไปเรื่อยๆค่ะ ถนนช่วงเวลานี้ก็ว่าง การจราจรไม่หนาแน่นนะคะ ขับมาเรื่อยๆค่ะ ช่วงนี้จะผ่านห้างบิ๊กซีผ่านแมคโคร ขับตรงไปเรื่อยๆค่ะ อีกประมาณ6 กิโลเมตรจะถึงตัวอำเภอสัตหีบนะคะ จากที่เราขับรถมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะใกล้ถึงตัวอำเภอสัตหีบแล้วค่ะ มองไปทางด้านขวามือของเรา ก็จะเห็นเป็นโรงเรียนนะคะ นี่ค่ะเป็นอาคารเรียน โรงเรียนสิงห์สมุทรนะคะ แล้วก็มีป้ายบอกสัตหีบตรงไป ถ้าเลี้ยวซ้ายก็คือไปจังหวัดระยองนะคะ ขับมาเรื่อยๆ ตรงนี้จะเป็นแยกไฟแดงอะค่ะ จะมีถ้าเลี้ยวเข้าไปทางขวามือก็จะเป็นหน่วยนาวิกโยธินของกองทัพเรือ ถ้าขับตรงไปก็จะเข้าไปภายในตัวอำเภอสัตหีบ ถ้าเลี้ยวซ้ายนะคะ ก็คือขับตามถนนสุขุมวิทหรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลข3ขับเลี้ยวซ้ายไปเรื่อยๆ ก็จะไปที่อำเภอบ้านฉาง แล้วก็จังหวัดระยองไปทางโน้นนะคะ เราก็ขับตามถนนนี้ค่ะไปก่อนนะคะ เลี้ยวซ้ายไปค่ะ ขับตามถนนสุขุมวิทหรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลข3นี่ค่ะ เลี้ยวซ้ายไปนะคะ วันนี้เราไม่ได้เข้าภายในตัวอำเภอสัตหีบ คือเราจะผ่านด้านนอกเฉยๆ ด้านหน้าเราก็เป็นห้างโลตัสนะคะ ขับตรงไปเรื่อยๆก่อนค่ะ เราขับเลยตัวอำเภอสัตหีบออกมาแล้วนะคะ แต่สังเกตว่าทางด้านซ้ายมือก็จะมีอาคารบ้านเรือนผู้คนที่อาศัยอยู่ แล้วก็มีหน่วยบริการตำรวจทางหลวงสัตหีบนะคะ ส่วนทางด้านขวามือเราจะ สังเกตเห็นว่ามีกำแพงยาวเหยียดเลยนะคะ ฝั่งขวามือทั้งหมดนี่จะเป็นเขตของทหารเรือนะคะ ก็มีหลายหน่วยงานอยู่ข้างในนี้นะคะเราขับไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เรายังอยู่บนถนนสุขุมวิทหรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลข3ค่ะ ตอนนี้ทางด้านขวามือเราที่เราขับผ่านมาเป็นสนามกีฬาของ ทหารเรือของกองทัพเรือนะคะ สนามกีฬาราชนาวี สัตหีบค่ะ เราขับมาถึงตรงนี้ เป็นสะพานข้ามถนนนะคะ ถ้าขับตรงไปเลยก็จะเป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข3นี่แหละค่ะ หรือถนนสุขุมวิท ตรงไประยองนะคะ ถ้าเราออกมาในเลนนี้ เลี้ยวขวาไปก็จะเป็นสนามบินอู่ตะเภา ถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็น ไปทางจังหวัดฉะเชิงเทรา ตามทางหลวงแผ่นดินหรือถนนหมายเลข331นะคะ แต่ตอนนี้เราจะเลี้ยวขวา ไปทางสนามบินอู่ตะเภาค่ะดูถนนในช่วงนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นักนะคะ มีวงเวียนอยู่ตรงนี้ ข้างล่างก็เป็นทางลอดค่ะ ถ้าใครขับมาตามถนน 331 มุ่งหน้าไปทางสนามบินอู่ตะเภาเนี่ยก็จะได้ลอดอุโมงค์นี้นะคะ ทางด้านซ้ายมือเราก็เป็นโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะ แต่เราไม่ได้ไปโรงพยาบาลค่ะ วันนี้เราจะไปสนามบินอู่ตะเภานะคะ ไปค่ะ ตามพวกเราไปค่ะ ถ้าเรามาถนนสายนี้นะคะ ไปทางสนามบินอู่ตะเภานี่ค่ะ ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะนะคะ หาดต่างๆ หาดนางรอง หาดนางรำ หาดน้ำใส เรือหลวงจักรีนฤเบศร แสมสาร อะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนหรือนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวก็ใช้เส้นทางนี้แหละค่ะ เราขับแยกมาจากถนนสุขุมวิทหรือทางหลวงแผ่นดินหมายเลข3นะคะ ขับมาเลี้ยวขวามาขับตรงมาเรื่อยๆค่ะ เห็นป้ายบอกไหมคะ ท่าอากาศยานอู่ตะเภานะคะ หรือสนามบินอู่ตะเภา เราเลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยค่ะ สนามบินนานาชาติอู่ตะเภานะคะ ทางเข้าไปเห็นไหมคะ ดูถนนไปสนามบินอู่ตะเภานะคะ เป็นถนน4เลนค่ะ แล้วเลนซ้ายที่เขาระบายสีฟ้าๆ เป็นเลนจักรยานนะคะ ถนนกว้างขวางดีมาก และเวลานี้รถก็ว่างนะคะ ไม่ค่อยมีรถวิ่งตามถนนเท่าไหร่ สบายเราเลยนะคะ ขับไปเรื่อยๆค่ะ เราขับมาเรื่อย ค่ะ ขับตรงมาอย่างเดียวนะคะ จนกระทั่งเจอวงเวียนนี้ มีเครื่องบินอยู่ตรงนั้นเขาเขียนว่าราชนาวี แล้วก็อู่ตะเภา Airport มีชี้ไปทางด้านซ้ายมือ เราก็เลี้ยวซ้ายเลยค่ะ มีลูกศรมีป้ายมีเครื่องหมายบอกชัดเจนนะคะ ว่าทางไปสนามบินอู่ตะเภา เราก็ขับตรงไปเรื่อยๆก่อนค่ะเลี้ยวขวานะคะ เราขับมาเรื่อยๆ แล้วก็เลี้ยว ขวามาตามป้าย
Oh, here's one way.
เห็นไหมคะ ด้านหน้าเราก็เป็นสนามบินอู่ตะเภาแล้วก็เป็นอาคารผู้โดยสารของสนามบินนานาชาติอู่ตะเภานะคะ ถนนเนี่ยจะเป็นวันเวย์นะคะ
Exit is here. Here we are.
ขับไปแล้วนะคะ ตรงนี้ วันนี้เราจะจอดรถไว้ที่ลานจอดรถ หรือที่รับฝากรถของสนามบินนานาชาติอู่ตะเภานะคะ เขาจะมีลานจอดรถที่1ลานจอดรถที่2นะคะเดี๋ยวเข้าไปเลยนะคะ จะมีบอกราคาค่าจอดรถเท่าไหร่ เราเข้ามา
Then we look mal
แล้วนะคะ ตรงนี้เมื่อสักครู่เราถามน้องที่เป็นพนักงานอยู่ตรงที่เรารับบัตรมาจอดรถ
phone.
เขาบอกว่าถ้าจอดตลอดทั้งวันเนี่ย คือถ้ารถยนต์ธรรมดาวันละ 140 บาท ถ้าเป็นรถบัสเนี่ย
It's occupied
490 บาทนะคะ
everything.
นั่นนะก็คิดเป็นชั่วโมงไปชั่วโมงละเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะคะ หลังจากที่จอดรถแล้ว พวกเราก็เดินไปที่อาคารผู้โดยสารค่ะอาคารผู้โดยสารด้านโน้นนะคะ ไปค่ะ ด้านขวามือเราเป็นลานจอดรถนะคะ ลานจอดรถที่1มาด้านนี้เป็นอาคารผู้โดยสารที่2ฝั่งนี้นะคะ ของสนามบินอู่ตะเภาค่ะ